ใจเมื่อเจอเธอแล้ว เหมือนเธอไม่มีความหมาย ไม่เอาไปให้ใคร สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีหกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับจากทำงานนะครับ อึ๊บ หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม กำลังเดินทางกลับจากทำงานนะครับ สวัสดีเก้าท่านนะครับ 10 ไลค์นะครับ ทางมันก็แม่นมีหินแง่ลงก็ได้การอยู่เด้เนาะ บ่ได้ดอก รถเที่ยวตลอดเนาะ รถเที่ยวยามฝนมันก็เป็นหลุม สวัสดีครับ สวัสดี
ต้องเทคอนกรีต
หึ
ต้องเทคอนกรีต
ถึงบ่ 30 นาที
ฮะ
เมือบ้านนี่ เมือเฮือนนี่
ถ้าเหยียบจะถึงอยู่ ถ้าไปอย่างเงี้ยไม่ถึงหรอก
ไปเรื่อยๆ เนาะ อย่าวิ่งเหมือนรถคอกนะ เดี๋ยวมันจะถูกไฟคอก สวัสดี 11 ท่านนะครับ คุณประเทือง ทองขาว สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ กี่โมง จักโมงแล้วนะ จักโมงแล้วนะ
เวลานี้ 17:04
5 โมง 4 นาที เรากำลังเดินกลับบ้านนะครับ สวัสดี 11 ท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในทางลัดนะครับ เราจะลงจากดาวอังคารไปยังดาวพลูโต แล้วก็ยังจะแวะมายังโลกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ดูหน้ารถก็ได้ครับ นี่ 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 สวัสดีครับ คุณกุลยาครับ สวัสดีครับ คุณกัลยา คุณกัลยา นี่ไง นี่ เป็นเพราะหนทางนะครับ ที่จริงแล้วโทรศัพท์เรามีกันสั่นนะครับ แต่ว่าหนทางอย่างนี้แล้ว หยุดสั่นไม่ไหว มันอาจจะชนอุกกาบาตก็ได้ครับ ตอนนี้เราจะไปยังดาวพุธ แล้วก็ลงไปยังดาวพฤหัส ผ่านดาวพฤหัสไปยังโลก สวัสดี 18 ท่าน <coughs> วันนี้รู้สึกว่าหงอยๆ นะครับ ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่า ไปเลย ไปเลย เป็นลิงก์ให้ละ เราไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าระบบ YouTube ในช่องไม่รู้เป็นอะไร อัปโหลดไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ สาวภูไทย จาก กดให้แล้วจ้า จากแก๊งสามสลึง ขอบคุณมากครับ คุณลุงดีเค ชาแนล สวัสดี 27 ท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ 15 นาฬิกาประมาณ 10 นาทีนะครับ เราจะเดินทางกลับบ้าน มันดูว่าเราจะถึงบ้านตอนไหนนะครับ จะไปเรื่อยๆ อย่างปลอดภัยครับ คุณภูไมพัฒน์ สวัสดีครับ ก็มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับ 18 ท่านนะครับ จากดาวพฤหัสไปยังโลกนี่ก็จะหนทางก็จะดีหน่อย คนขับยานอวกาศเราก็มองขวาครับ ไม่มองซ้ายเลยนะครับ
มองซ้ายอยู่
จะตายห่ากันหมดเลยนะครับโอ้ยเนาะ
มองซ้ายกันนี่ ไม่รู้มองซ้าย มอไซค์คันนี้ไม่รู้มันจะเลี้ยวไหน
มาสะกดให้สักนิด จักนิดสิไปฟังเพลงบ่าวเบียร์เด้อนายช่าง ครับผม ผมกลับก่อนครับ เพราะว่าผมมีภาระอยู่ คุณตานะครับ เป็นตาของเมียผมนะครับ เสียครับ ทีนี้เสียตั้งแต่ประมาณจักโมง 3 โมงเนาะ 3 โมงได้ไหม ประมาณ 3 โมงนะครับ ปูเป้ 17 น. ไม่ใช่ 15 โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ คุณปูเป้ ผมพูดผิดไปแล้วครับ ก็ประมาณ 3 โมงเช้านะครับ แต่ทีนี้ทางช่างเดี่ยวแล้วก็ทีมงานได้ปล่อยสายไฟไปแล้วครับ ปล่อยไปสักเกือบ 200 เมตรนะครับ ทีนี้ คุณฟ้าใสเดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากครับ โคเน็กกดให้แล้วนะ ขอบคุณมากครับ โคเน็ก ทีนี้ทางเราก็จำเป็นต้องทำงานนะครับ ยังไงยังไงเสีย ตอนเย็นนี้เราก็ต้องไปอยู่ดีไปช่วยงาน แต่พรุ่งนี้อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมเป็นหลานเขยนะครับ เขยผู้ไทยนี่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ เขาเฮ็ดหยังก็คือลง ต้องซ่อยอยู่ซ่อยงานเนาะ
ใช่
ถ้างานเสร็จผมก็จะมาทำงานนะครับ ถ้างานไม่เสร็จก็ผมก็จะต้องช่วยงาน สวัสดี 34 ท่าน เข้ามาเป็นกำลังใจให้เราตอนกลับบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ 39 แล้วครับ ตอนนี้เราก็ขับรถประมาณ วิ่งประมาณ 60 ครับ เรื่อยๆ ครับ กลับบ้าน เน้นปลอดภัยครับ เน้นปลอดภัย ถือว่างานเฮาก็เหลือนิดหน่อยเนาะ เก็บก็แก๊กๆ กันแล้วเนาะ พนักงานเราก็คงต้องอยู่บ้านเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ แม่นบ่ ฮะ ลงเกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่
กำลังเกี่ยว
ฮะ
เกี่ยว
ช่างลงนะครับ กำลังเกี่ยวข้าวเนาะ แต่ขอแรงมาช่วยดึงเมนก่อน มัน โอ้ ปกติแล้วมันก็สาย 35 นี่หนักคือกันเนาะ
หนัก
ต้องมีวิธีจัดการกับมัน แล้วเกี่ยวข้าวแล้ว ผู้ใดจังว่ากัน ถ้ามีงานกันแล้วเนาะ น้องลงเนาะ
ครับ
มื้อนี้เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยว
เกี่ยวจักมื้อข้าวนะ
จะหลายมื้ออยู่
ส่วนช่างชาญก็คงต้องเก็บข้าวแล้วเนาะ เก็บยังช่างชาญ
ผมยังไม่ได้เก็บเลย
ยังไม่ได้เก็บ อ๋อ ก็ต้องเก็บข้าวอะเนาะ เป็นยัง ผมก็ต้องมาทำ วิ่งไปวิ่งมา แต่พรุ่งนี้ยังไม่แน่นะครับ เพราะว่า คุณพรทิพย์เมาส์ช็อป สวัสดีครับ ก็สวัสดี 38 ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ตอนนี้พวกเราก็เนี่ยครับ คนขับ ส่วนผมก็ไม่ได้ทำคลิปก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดกลับบ้าน ผมไม่ได้ขับเองไลฟ์ด้วยนะครับ อันตราย นินิว สวัสดีครับ คุณนินิว อย่าคิดว่าผมขับรถพร้อมไลฟ์ไปด้วยอ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ บรรลัยเลยครับ ขอบคุณทุกท่าน 43 ท่านแล้วนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ เมื่อกี้ก็ไปติดไฟโซลาร์เซลล์ช่วยกันกับอดิศรแล้วก็บ่าวนก บ่าวเบียร์ พี่เพชรนะครับ กับทีมงานผมไป ติด หลอดไฟโซลาร์เซลล์ ประมาณเท่าไหร่นะ 1,500
ไม่รู้เท่าไหร่ มันมีห้าอันนะ
น่าใช้บ่ สวัสดี SS องนะครับ ขอบคุณที่มี รูปหัวใจมาสามดวง กาญจนาทองวณิชมาจากนัดเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับ รถวิ่งแค่ 50 นะครับ ผม นั่งข้างๆคนขับเนี่ยคนขับนะครับ มาแน่ เราก็จะขับไปเรื่อยๆสวัสดี 39 ท่าน 93 ไลค์นะครับ จนกว่าจะถึง 500 เราถึงจะจอดรถ เราจะขับรถกลับไปที่บ้านนะครับ เราจะไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ ขับรถไปด้วย 500 เมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็เลี้ยวเข้าบ้านทันที ครับ พูดเล่นนะครับ ถึงบ้านก็จอด ลงมื้อเช้าแล้วพาเดียวไปเอาเงินเด้อ แม่นบ่ เพราะว่า อ้ายสิ เบิ่งซะก่อนอ้ายสิออกไปหรือสิแนวใดก็ เงินนำแนมก็ได้ ไว้อาจสิบ่ได้ออกไปกดเงินนะ เนาะ มื้อเช้าเราพาสักประมาณ2 โมงพากันไปเอาเด้อ
ตอนไหนก็ได้ครับ
ไม่ไปเอาต้องเอาทำงานแล้วต้องเอา สวัสดีครับ สวัสดี คุณกาญจนาทองวณิชมาจากนั้นเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ คุณยุพินชัยยากดให้แล้วจ้าขอบคุณครับ คุณมาลีมาลีสวัสดีครับ คุณมาลีมาลีตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับนี่ครับคนขับรถนะครับ เราขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับจากดาวอังคารมายังดาวพุธแล้วก็ดาวพฤหัสแล้วก็มายังโลกแล้วก็จะกลับไปบ้านผมนะครับ พรุ่งนี้อาจจะแวบๆ มานะครับ สายๆ มาทำเรื่องโทรศัพท์ ทำไมมันถึงอัปเดตคลิปไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิปทั้งวันเลยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร จะได้เข้าไปดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วก็จะเข้าไปดูช่างเขายิงเมทัลชีท จะไปงานศพคุณตา คุณตานะครับ บ้านก็จะตรงกันข้ามกันพอดีนะครับ ถ้าไม่ไปก็ผมเป็นเขย เดี๋ยวเขาจะไล่ผม ไม่ให้ผมอยู่กับภรรยา ช่างชาญนะครับ ถนัดขับรถ แต่ว่าอีกไม่นานเขาก็จะทำขับรถคอก ขนหยังก่อซาน ฮะ
ฮะ
จะขับขนอะไร
หาขนทุกอย่างเลยพี่ หาอะไรก็ขนหมด
มันต้องทำคัดสมคัดซีใหม่ ต้องวายใหม่ ระบบโทรศัพท์ แล้วก็สติกเกอร์ ต้องซื้อสติกเกอร์ ทำสติกเกอร์อีก โอ้ หลายอยู่นะ ถ้าทำรถคอกนี่มีเรื่อง ต้องเดินเรื่องครึ่งเดือนกันยังบ่แล้ว แม่นบ่ลง แผงกั้น หาซื้อแผงกั้นนี่ มันเป็นรุ่นๆ มันมีแล้วราคาก็บ่แพงเนาะ ลงเนาะ แต่ถ้าเฮ็ดเองใหม่นี่ น่าจะแพงนะ
แพงนะ
หึ
แพงนะ
แพง
เฉพาะอันสั้นๆ อย่างผมที่ผมใส่น่ะ ก็ 3,000 กว่าละ
บ่ โอ้ย อันนี้สุดหนึ่งเห็นเขาขายอยู่ 6,000 ทั้งชุดเลย
ถ้าสูงๆ อะมันจะประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เจ้าเป็นแล้ว เจ้าไปซื้ออย่างดีเลยเนาะ ซื้อแบบเหล็กนั่นนะ เหล็กประปาน่ะเนาะลุงเนาะ
เอาเหล็กประปาเลยใช่ไหม
เออ มันทน สแตนเลสนั่นเถอะเอ้ย เดี๋ยวมึงได้ขับรถไปหาเก็บเอาของขนแหละ
แป๊บเดียวสนิมกิน
หนึ่งสนิมกิน สองมันขาดง่าย เจ้าต้องไปทำเข้า มันจะมีขับ ดีเซลขับอะไร สกลนครอะไร พวกลายทางนะ
เข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มเพื่อนเขา เออ หาเข้ากลุ่มเพื่อน มีอะไรเขาก็ช่วยกันได้พวกนี้ เดี๋ยวนะครับ แดดส่อง ก็เราจะคุยกันไปเรื่อยๆ นะครับ สวัสดี 17 ท่านนะครับ อีก 134 ไลค์ เรื่อยๆ นะครับ 15 นาทีแล้ว ถึงตลาดเต่างอยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าตลาดเต่างอยนะครับ ฝั่งกันนู้น เนี่ย ฝั่งหลังตึกอึ้งเฮงนี่ก็ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู นะ ตึกพญาเต่างอยครับ เนี่ย คุณมะปรางไปไสเนาะ กลับบ้านครับ หาลูกหาเมียครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ คุณวีน่าเดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับ บ้านอยู่ไสเนาะ บ้านอยู่ตำบลโนนหอมครับ บ้านห้วยปลาใหญ่ ตำบลโนนหอมครับ ห่างจากบ้านคุณหนูนาประมาณ 13-14 กิโลเมตรครับ แต่ขับรถ ผมไม่ให้เขาขับไวครับ ขับประมาณ 60 ตอนนี้เราก็ถึงแยกทางวงเวียนชีวิต โอ้ วงเวียนกลม บ้านเต่างอยนะครับ มันเป็นวงเวียนนะครับ ก็สวัสดี 26 ท่านนะครับ 144 ไลค์นะครับ คุณมะปรางจ้า ขอบคุณครับที่เข้ามาทัก บัวพิษเดินทางปลอดภัยเด้อช่าง ขอบคุณครับ พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนะครับ หรือไม่แน่อาจจะสายๆ ผมช่วยงานศพคุณตาก่อน แล้วมีเวลาผมจะแวบไปนะครับ แวบไปนะครับ แต่คงไม่ได้ทำงานหรอกครับ เพราะว่าถ้าทำไปมันน่าจะได้แย่งกันเนาะ
ครับ แย่ง
ได้แย่งกันกับนั่น ไฟมันไม่พอครับตอนนี้น่ะ กระแสไฟมันไม่พอใช้ไอ้ตู้เครื่องทำไฟน่ะ 220 มันได้แค่ 170 180 เองครับ มันเชื่อมไม่ได้เต็มที่ คือรอยเชื่อมเหล็กมันก็อาจจะไม่ดีพอ ไม่แน่นนะครับ ก็น่าจะเสร็จงานศพแล้วก็จะไปหาใครที่เสร็จ ช่างลงนี่เฮ็ดอีกจักมื้อหน้าเจ้า
จักมื้อ ยังบ่ได้ฟาดเข้าไปหลายมื้อ
ฟาดเข้ากับฟาดตอนแลงก็ได้หรือวะ บ่ ฮะ
จังหวะ
หรือสิเฮ็ดมันให้มันแล้วก่อนบ่ คุณภูวิทย์ไฟฟ้าเรียบร้อยก็ใช้ไฟได้ เดินสายเมนเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเข้าไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้คุณหนูนาเพิ่งมาประมาณ5 โมงกว่าๆ ทีนี้เราจะ ใช้สว่าน เจาะ ช่างเชื่อมก็เชื่อมอยู่ ทีนี้ถ้าเราไปแย่งกระแสไฟไฟตกตอนที่ทำงาน อาจจะกระทบกระเทือนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้นะครับ อาจจะไหม้ไฟมาเพราะไฟมันตกนะครับ ก็เลยให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสร็จซะก่อน ถึงจะทำการทำงานให้เสร็จ นะครับ ซึ่งระบบนั้นเราทำได้ประมาณ 70% แล้ว นะครับ ก็เหลือแค่งานเก็บเท่านั้นแหละครับ คุณบัวพิษกดติดตามแล้วจ้าขอบคุณมากครับ ผมก็เลย หลีกๆให้เขาทำก่อน แต่ว่า เขาก็พรุ่งนี้เขาก็ ยิงกับลูซิ่งน่าจะ ใช้ได้สบายเนาะสว่านเนาะน่าจะใช้ทีเดียว3ตัวพร้อมกันได้ครับ
ใช้ได้อยู่
แต่ตู้เชื่อมนี่มันกินไฟแรงนะครับ กินไฟเต็มเลยครับตู้เชื่อมนี่มันจะยากครับ นะครับ ก็เราก็เข้าใจใจเขาใจเราครับเขาก็อยากเสร็จเราก็อยากจะทำ ในเมื่อเขาอยากเสร็จเราก็ให้เขาเสร็จก่อนเราค่อยทำ นะครับ ได้เวลา20นาทีแล้วเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะประมาณอีก10นาทีก็ถึงบ้านละ อาจจะลายๆตาหน่อยนะครับเพราะว่า คุณสะอิ่งโพธิทวินสวัสดีครับ วันนี้ไม่มีคลิปนะครับเพราะว่า ระบบ YouTube ไม่รู้เป็นไรอัปเดตคลิปที่ถ่ายไปแล้ว ไม่ได้เลยครับ ผมพยายามทั้งครึ่งวัน แล้วโทรหาใครก็ไม่ติด ก็เลย ไม่จำเป็นต้องแก้ไขเราก็ต้อง ไลฟ์สดเอา เปลี่ยนเครื่องไลฟ์สดเอา อีกเครื่อง เมื่อนี้เราถ่ายจะคลิปสองสามคลิปเลยเนาะ มีอยู่ประมาณ3คลิปนะครับ คลิปต่อสายไฟนั่นแล้วมันบอก
ครับ
ต่อสายไฟ แล้วก็คลิปอัปเดตหลังคา ซึ่งเราก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไม ระบบมันถึง อัปเดตไม่ได้ ก็น่าจะพรุ่งนี้แก้ไขก็ เดี๋ยวผมจะไปหาผู้ที่รู้ทำ แล้วก็จะปล่อยคลิปลง ขอบคุณ 12 ท่านถึงที่เข้ามาติดตาม 165 ไลค์นะครับ แล้วก็เดินทางกลับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
โทรศัพท์พี่นี่อัปเดตอยู่ใช่ไหม
ฮะ
โทรศัพท์อัปเดตอยู่ใช่ไหม
อัปเดตอะไร
อัปเดตไอ้ยูทูบเนี่ยมันอัปเดตไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
มันให้อัปเดตอันนี้เปล่า อัปเดตด้วย Wi-Fi หรือเปล่า
อัปเดต Wi-Fi เหรอ
ครับ
ไม่น่านะ มันน่าจะมีเตือนนะ
ถ้ามันอัปเดตด้วยไอ้นี่ไม่ได้ก็ต้องใช้ Wi-Fi อัปเดต
แต่เป็นสามสี่คนแล้วนะ ไอ้ที่ไอ้วีวัฒน์ที่มันนอนอยู่นะ ที่ร้องเพลงอ่ะ ก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดได้คือเดียวเนาะ อันนั้นเนาะ ลงเนาะ
ถ้าอัปเดตนี่ไม่ได้ต้องอัปเดต Wi-Fi
แต่มันถ่ายคลิปนะ มันอัปเดตไม่ได้
ใช่
ก็เดี๋ยวจะลองดู
โทรศัพท์มันต้องอัป ถ้าอัปเดตต้องอัปเดต แต่ว่าเราจะตั้งไว้อัปเดต Wi-Fi หรือใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเอง
คุณเมนาวิลเลียม สวัสดีครับ 18 ท่าน ขอบคุณ 19 ท่าน 178 ไลค์นะครับ พอดีถึงบ้านช่างแล้วครับ ผมจะได้ลงไปขับรถนะครับ ฉะนั้นผมต้องขอลงคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ในการไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามทีมงานของเราด้วย ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วอ่ะ